ฐานปฏิบัติลับของเราจะต้องมีคีย์การ์ดเข้า ตรงนี้น่าจะเป็นมุมที่แบบว่าให้ยืนถ่ายกับเจ้านะฮะอย่างเงี้ย บอกเลยว่าถ่ายแล้วเหมือนจอมปลวกจริงๆ เห็นเขาบอกว่าเหมือนอะไรนะที่พักของโทนี่สตาร์กอะ จิ้วจิ้วจิ้วออกมาอะไรแบบนี้นะทุกคน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเราต่อเองนะครับวันนี้ แล้ววันนี้เราต่อก็พาทุกคนไปชลบุรี วันนี้นะต่อจะพาทุกคนไปชลบุรีนะครับจะถามเลยนะครับว่าต่อจะพาไปทำอะไรต่อก็จะไปยืนตากฝนนะฮะเรายืนตากฝนแล้วเราจะได้เป็นไข้นะฮะเพราะเราอยากจะเป็นไข้ที่ชล คนดีใจถูกแล้ว <laughs> ดูหน้าคน ก็ถึงที่พักแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักของเรากัน วันนี้จองโรงแรมมาก็คือแบบจะมาเล่นน้ำแบบจุกๆคนเดียวเลยนะคะทุกคนทันนั้นแทนขอเข้าหน่อยนะครับ คือห้องสูงมาก แต่ห้องยาวมากนะทุกคน อุ๊ยตกใจ เจอรูปตกใจ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะแวะเรามาดูห้องน้ำกันก่อนดีกว่า เพราะว่าอยู่ตรงทางเข้าเลยนะทุกคน มีห้องน้ำนะทุกคน ห้องน้ำกว้างมากนะคะ มีห้องน้ำ his and her นะทุกคน <laughs> รีวิวบ้านแล้วหนึ่ง นี่อันนี้ก็จะเป็นที่แบบว่าเราอ้วกนะคะทุกคนไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอุ้ยเขามีหินอะไรอ่ะ แล้วนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอนะฮะ ก็คือต้นงิ้วนั่นไงกูว่าแล้ว เอาให้เราขึ้นนะคะทุกคนอ้อยโดนนิ้วแทง อันนี้ก็จะมีตู้ผ้านะฮะ แล้วก็มีมินิบาร์มีเครื่องทำกาแฟด้วยทุกคน ลองดูซิกดแล้วก็ลวกมือเลยจ้า ไหนตู้เย็นมีอะไรให้เรากินมั่ง นี่นะฮะ สิ่งที่เรามานอนคืนนี้ก็คือที่นอนวินุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มผ้าม่านเขาบอกว่าเป็นผ้าม่านอัตโนมือนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะได้มนวิงการเดียมเรดิโอซา เป็นไงล่ะ เราไม่ต้องเดินไปเปิดเองนะฮะทุกคน สิ่งที่เราจองที่นี่มานะฮะทุกคนก็คือ ด้านนี้นั่นเองแทนแทน ห้องแห่งความลับเหรอ ว้าวสระน้ำใหญ่มากทุกคนจะบอกว่าเราไม่ใส่เสื้อผ้าก็เล่นได้นะฮะไม่ต้องกลัวใครจะมาเห็น นี่นะฮะทางเรานะฮะก็จะมี facility นะฮะก็จะมีสระน้ำแล้วก็ทางเราก็จะมีวิว <laughs> อีดอกดูเขารีวิวโอ๊ยเอ้าเปิดไม่ได้อะอ๋อต้องหมุนก่อนอุ้ยโชว์โง่มาก อันนี้ก็คือวิวด้านนอกนะทุกคนเราก็ไม่เน้นวิวนะฮะเพราะว่าเรามาเน้นพักผ่อนแล้วก็เรามาเน้นเล่นน้ำเป็นหลักนะทุกคนถ้าเราไม่อยากใช้สระร่วมกับคนอื่นเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โคกระบือ นี่เราก็จะมาเซฮายเพื่อนบ้านก็ได้จะมายั่วฝรั่งยั่วๆแล้วก็จะมีเล่นน้ำตรงนี้ ที่นี่นะฮะราคาก็แพงอยู่แต่เราได้ส่วนลดมานะฮะทุกคน เป็นส่วนลดลับนะฮะฟ้าแค่พูดว่าฟ้ารักพ่อคุณพ่อก็ให้ส่วนลดมาเลยเจ้าค่ะ <laughs> อุ้ยเปียกแล้วอะ อ่ะโอเคห้องของเราก็น่าอยู่ไหมทุกคนน่าเล่นเดี๋ยวเราต่อก็จะแปลงกายไปเล่นน้ำแล้ว แทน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  ว้าวมาแล้วทุกคนเล่นน้ำกันจ้าลงน้ำแล้วนะฮะตอนนี้แทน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  บ้า อ้อย เขากำลังก่อสร้างกันเนี่ยข้างล่างคิดว่าแบบมันจะเป็นโซนที่มันปังแน่เลยอ่ะ นี่อันนี้ก็ คืออะไรอ่ะ อันนี้ซื้อบัตรเหรออุ้ยทางเข้าอะแก
ค่ะ ใช่ครับ โอเคค่ะ ใช่ อันนี้บัตรวาร์ปสำหรับแลกเครื่องดื่มด้านล่างที่คาเฟ่นะคะ ลูกค้าท่านละ1ใบนะคะ1ใบต่อ1แก้วค่ะ
เมื่อกี้นะทุกคนถ้าจองมาก่อนแล้วเราก็มารับบัตรที่นี่ได้เลยนี่เราก็จะได้บัตรนี้นะฮะเป็นบัตรผ่านเข้านะฮะทุกคนถ้าไม่ได้จองก็คือก็มาจอง <laughs> แล้วบัตรเนี้ยเอาไปแลกเครื่องดื่มข้างในแล้วก็เป็นบัตรผ่านเข้าไปข้างในนะฮะอันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
300 บาท เห็นบอกเป็นโปรโมชั่นใบละนะ
อันนี้บัตรราคา3 ล้านนะฮะถ้าทุกคนมีไม่ถึงล้านทุกคนไม่สามารถไปดวงจันทร์ได้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะฮะแล้วเราก็จะผ่านประตูมิตินะฮะข้ามไปอีกMetaverse นึงนะฮะทุกคน ตามมาจ้าตามมาเราจะไปฐานทัพอเวนเจอร์เรานะทุกคนเราจะไปเที่ยวดวงจันทร์ทางเข้าตรงนั้นก็จะมีทางเข้าอีกทางนึง ฐานปฏิบัติลับของเราจะต้องมีคีย์การ์ดเข้า ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ เฮ้ยเข้าได้ได้ไง เข้ามาจ้าเข้ามา เข้ามาแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าเหมือนหลุดมาอยู่คนละโลกเลยอ่ะดูดิเนี่ยอยู่ข้างๆเราเราจะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ต่อมาตอนนี้บ่ายโมงตรงนะทุกคนบอกเลยว่าแดดเปรี้ยงปร้างมากหมวกนี่คือจำเป็นมากเลยอ่ะเพราะว่าไหลเลยอะไรเงี้ยร้อนไปหมด คือแบบเหมือนอยู่ใกล้ดวงจันทร์แบบ10 เมตรเลยค่ะทุกคนดูบรรยากาศสิแบบพื้นมันเขียวมากๆเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราต่อพาไปดูข้างล่างแล้วกันว่าเขามีอะไรอยู่ข้างล่างนะฮะแต่บอกเลยว่าขนาดแค่เพิ่งผ่านประตูเข้ามานะคะทุกคนขนาดแค่เพิ่งผ่านประตูเข้ามาทุกคนบอกเลยว่าวิวดีมาก ก็อย่างว่าแหละเนาะมันไม่เหมือนเมืองไทยเลยอ่ะเขาถึงได้เรียกว่าแกรนด์แคนยอนไคแล้ว มุมนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าปังมากเนี่ยเอ้ยเราเคยมาถ่ายรูปนะคะทุกคนแต่ว่าอยู่คนละฝั่งนะฮะแต่มุมเนี้ยอยู่อีกฝั่งนึงคือสวยไม่แพ้กันเลยอุ้ยแกรนด์แคนยอนของประเทศไทยนะทุกคนแต่รู้สึกเลยว่าเราไม่ได้เหมือนประเทศไทยอ่ะมันสวยจริงๆอยากให้ทุกคนมาดูนะคะทุกคนเราเสียค่าเข้ามา350 บาทเพื่อที่จะมาดู อะไรแบบนี้คือมันคุ้มมากจริงๆเนี่ยดูดิ น้ำใสมาก น้ำใสมากนะทุกคนดูดิเขียวจนเห็นแบบดูดิดูดิเห็นไหมนะปลาซิวว่ายอยู่ตรงนั้นน่ะไม่เห็นแล้วสิฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันฉันพูดเล่น <laughs> ส่วนตรงนี้นะฮะก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนมายืนถ่ายรูปกันนะฮะแต่ถ่ายด้วยความระมัดระวังนะฮะเดี๋ยวคุณจะพลาดกลิ้งไปลูกขนุนลงไปข้างล่างตุเย่บากาเบไอโกะกันเลยทีเดียวตรงนี้น่าจะเป็นมุมที่แบบว่าให้ยืนถ่ายกับเสานะฮะอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะมาดูแค่ตรงเนี้ยก็คือว่าสวยแล้วนะแล้วดูข้างหลังเราเดี๋ยวจะพาไปดูดีกว่าว่าที่เนี้ยเขาจะเป็นคอนเซปต์ยังไงนะคะทุกคนแต่มองด้วยตาเปล่าของเราแล้วเห็นเขาบอกว่าเหมือนอะไรนะที่พักของโทนี่สตาร์กอะ จิ้วจิ้วจิ้วออกมาอะไรแบบนี้นะทุกคน <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นจุดๆดีกว่าว่าเขาไปถ่ายรูปกันตรงไหนกันนะคะทุกคน และก็มุมนี้นะทุกคนก็จะเป็นมุมของดาวอังคารนะคะทุกคนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูพื้นผิวดวงจันทร์กันนะคะทุกคนมันก็จะเป็นสีแดงสีแดงแรงใจนะคะทุกคน
ตกลงมันคือดาวอังคารหรือดวงจันทร์
ดวงจันทร์เหรอ
หรือดาวอังคารหรืออะไร
ดวงดาวอังคารฉันงงอ่ะกระเทยอ้องทุกคน นี่นะทุกคนเราจะไปขึ้นยานอวกาศกันแล้วนะทุกคนไปดูข้างในกันว่าข้างในเขามีอะไรมั่งเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราไหมเฮ้ยมันไม่ใช่ยานอวกาศทุกคนข้างในมันก็คือห้องน้ำเราจะขี้ใส่จรวดนะฮะแล้วก็ขึ้นไปสู่ยานอวกาศนะทุกคนใครอยากแบบว่าอยากไปเช็คอินในอวกาศนะฮะก็มาขี้ใส่ยานนี้ได้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเขาจะเอาอุนจิของเรา ไปเที่ยวอวกาศเนี่ยก็จะมีมุมถ่ายรูปนะทุกคนแต่ตอนนี้ต่อมาตอนบ่ายโมงบอกเลยเลยว่าแดดมันยังไม่สาดอุ้ยพอด้วยความ <laughs> ถ้าแนะนำทุกคนมาตอนเช้าก็ได้ถ้าคนมาไม่สุกมาเช้านะฮะมาหลังบ่ายสามบ่ายสี่ก็ได้นะแดดจะได้แบบส่องเข้าข้างในนะฮะทุกคนแสงมันจะได้เข้าถึงตอนนี้คือแสงมันเข้าไม่ถึงแล้วข้างในก็จะเป็นแบบเป็นเงาๆอ่ะแต่ถ้าถ่ายข้างนอกก็คือสวยมากเขาอันนั้นน่ะเขามีแผงโซลาร์เซลล์ใครบอกว่าดาวอังคารนะฮะไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่จริงนะฮะทุกคนนะฮะแล้วก็เราก็เจอมะนาวต่างดุดหนึ่งตัวนะทุกคนทันทันทัน <laughs> ไอพวกมนุษย์ต่างดาวมันอยู่ในตรงนี้
นี่คือป้าลูซี่
โอเคงั้นฉันก็คือป้ารูซี่กับลิลลี่น้อยเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพดีกว่าว่าเขาถ่ายรูปมุมไหนกัน ทุกคนด้วยความที่แดดมันเข้าไม่ถึงนะทุกคนแล้วเรามาถ่ายข้างในนะฮะแดดที่เข้าไม่ถึงบอกเลยว่าถ่ายแล้วเหมือนจอมปลวกจริงๆ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอกกันดีกว่าที่มีคิดตรงแคคตัสแดดคงแดดเข้าอะไรอย่างเงี้ยนี่มุมข้างหน้าดีกว่านี่ไง มุมข้างหน้ากับกระสวยอวกาศนะฮะทุกคน มุมนี้มุมนี้มุมนี้ อุ้ยทำไมมันนุ่มนิ่มอย่างเงี้ย มันจะพังไหมอะ <laughs> ทำหมองก็พังแล้วลูก แล้วพามาชมอีกโซนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนของดวงจันทร์นี่ไงเขาบอกโซนของดวงจันทร์ด้วยพลังแห่งจันทราข้าจะลงทันเจ้าเอง อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าเป็นพวกน้ำตกนะฮะนี่เห็นไหมเขามาถ่ายลงถ่ายรูปกันน่าจะเป็นวิวที่สวยอีกมุมนึงนะฮะทุกคนพอน้ำไหลมาจากบนสูงมากแล้วก็พื้นผิวของเขานะฮะก็จะเป็นแบบปูนๆเห็นปะต่างจากดวงอะไรนะดาวอังคารเมื่อกี้มันติดกันเลยว่ะเฮ้ยเราไปเทียบติดกันเลยว่ะเดินข้ามเลยนะฮะเดินข้ามดวงดาวนะฮะดวงดาวดวงจันทร์ เดินข้ามดวงอังคารเดินข้ามดาวอังคารถูกแล้ว เดี๋ยวต่อจะมากระโดดน้ำโชว์ทุกคนนะครับนั่งหลังว่าเย็นหรือเปล่าอีบ้าใครจะมากระโดดก็ว่ากันไปนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกันดีกว่าแต่มุมตรงนี้น่าจะสวยมากๆเลยนะไปเก็บรูปกัน ไปเที่ยวดวงจันทร์มาแล้วไปเที่ยวดาวอังคารมาแล้วนะฮะเราก็จะมาพักพิงที่ Earth Zone นะฮะทุกคนเราจะมาเที่ยวโลก โลกของเราก็จะมีของกินนะฮะ อันอื่นมีแต่ห้องน้ำ มันเป็นโซนห้องน้ำโซนน้ำตก โซนชมวิว แล้วก็โซนของกินนะทุกคน ไปเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเขามีอะไรให้เราดื่มบ้าง นี่ไงเขาจะเป็นแบบเป็นตู้เป็นตู้แล้วก็มีวิวให้เรานั่ง แล้วเราก็นั่งชมวิวได้นะทุกคน บอกเลยว่าวันนี้มาที่แบบแดดแรงเปรี้ยง ไปเราไปแลกของกินกันเถอะ แหมเราจะเอาบัตรนะฮะทุกคน เข้าไปแลกเครื่องดื่มข้างในนี่ ข้างในก็จะมีตู้นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในตู้ ทะแดน นี่เลยเขาจะมีอะไรให้เราทาน อันนี้บัตรอันนี้แลกอะไรบ้างครับหรือว่าแลกตามเมนูได้เลย บัตรนี้นะฮะแลกได้หนึ่งเครื่องดื่มตามเมนูนี้เลย ครับผมเดี๋ยวเรามาแลกน้ำกัน นี่มีอเมริกา นี่เดี๋ยวพี่เขาก็จะทำให้ ด้านนี้ครับโอเค แล้วเราก็จะได้เครื่องนี้นะมานะคะทุกคนแล้วเราก็รอเครื่องดัง ไปเดี๋ยวเราไปรอ
A few moments later.
ดังแล้วทุกคนมันดัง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  ดังแล้วเราก็ต้องไปเอาน้ำ มาแล้ว ขอบคุณครับ มาแล้วน้ำลิ้นจี่ น้ำพีชมิ้น โอ้ยร้อนมากนะฮะทุกคนเต่าเผาเวอร์ จะบอกว่าใครที่มาเป็นกรุ๊ปนะ ต้องมีบุคคลเสียสละหนึ่งท่านนะฮะที่จะเข้าไปจองห้องแอร์ข้างใน บอกเลยว่านะข้างนอกก็คือแบบไม่มีพัดลมนะ แต่เย็นอยู่ แต่ก็ไม่เท่ากับห้องแอร์ข้างในนะทุกคน นี่เราไปแลกบัตรมาบัตรเมื่อกี้ที่เราเข้ามาใช่ปะเราสามารถแลกเครื่องดื่มได้ทั้งหมด 1 แก้วต่อ 1 ใบจ้า บัตร 600 บาทเข้ามาข้างในนะ แต่ว่าโปรเดือนนี้เขาลดเหลือ 300 บาท ไม่รู้ว่าเดือนอื่นเขาจะลดหรือเปล่านะ เพราะเขาเพิ่งเปิดใหม่นะทุกคน นี่เราสั่งน้ำอันนี้มาจ้าแต่ชิมน้ำก่อนเขามี2 layer ก็สั่งมากินให้คลายร้อนนะทุกคน ต้องรีบกินรีบไปนะ นั่งนานไม่ได้ ตับไหมบอกเลยว่าตับไหม้มาก ใครที่อยากได้รูปสวยๆอะไรเงี้ยกูก็ต้องทนแดด บอกเลยว่ามาที่เนี่ยไม่เอาร่มมาไม่เอาหมวกมาไม่แว่นตามาคือตายอย่างเขียดนะทุกคน กันแดดก็คือสำคัญมาก ใครไม่ทากันแดดมาก็เตรียมเป็นมะเร็งผิวหนังได้เลย <coughs> วิ เหมือนกินยาสีฟันคอเกเลยเธอ <laughs> ชิมไหม
พูดซะกูไม่อยากชิม
อ้าวมันเหมือนกินยาสีฟันที่มันเป็นรสมิ้นท์อ่ะเออก็ว่าไปเนาะมันเป็นพีชกับมิ้นท์ไหนลองมาชิมซิอันนี้ก็คือน้ำลิ้นจี่ใต้หอ อันนี้ชนคนไปละ ลิ้นจี่ใต้หอของเรา อร่อย แต่นี่ก็คือใครไม่ได้แปรงฟันมานะฮะ แนะนำเลยน้ำพีชมิ้นท์นะฮะทุกคนกินแล้วเหมือนแปรงฟันออกจากห้องน้ำมาใหม่ๆ สดชื่นนี่ไงข้างหลังเราเป็นห้องแอร์นะทุกคนแล้วจะมีข้างบนนะแต่ก็คือเสียตังค์มั้งที่ไม่มีน้ำตกไหลลงมาอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับที่นี่นะฮะ LOF LAND คนยังมาน้อยอยู่นะฮะทุกคนให้รีบมานะฮะถ้าคนมารีวิวแล้วมันดังหรือเผื่อนัก TikToker อะไรเงี้ยมารีวิวกันแล้วมันดังรับรองว่าคนเต็มแน่นเอียดแน่นอนนะฮะทุกคนตอนนี้เพิ่งเปิดใหม่อ่ะใครอยากมาก็รีบๆมานะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะร้อนมากร้อนมายก็รบกวนทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับความร้อนกับTourTorด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า อันนี้คือทางออกเราเข้ามาแล้วเราก็จะออกไปนะฮะทุกคน เราจะข้ามมิติเข้ามาโลกของเราเหมือนเดิม นี่กดตรงนี้ อุ้ย ออกแล้ว <laughs> ต้องใช้มือไม่ใช่นิ้ว คน นี่มีอีกอันหนึ่งทุกคนไม่รู้เข้าไม่ได้มั้งอีตรงเนี้ยมันจะเป็นที่น้ำตกออกไปข้างนั้นเราจะเข้าไม่ได้เพราะเขาต้องมีอันนี้ อุ้ย มีสแกนหน้าเหรอ ไม่ได้เขาบอกไม่ได้ตรงนี้ก็คือเป็นที่ของเขาเข้าไม่ได้นะทุกคนเป็นที่น้ำตกไหลลงมา